ปทุมธานี คณะญาติธรรมลำลูกกา ร่วมทอดกฐินสามัคคี ณ วัดนาบุญ จังหวัดแพร่ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2568 เวลา 9:09 น. ณ วัดนาบุญ ตำบลหัวทุ่ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ คณะญาติธรรมลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี นำโดยนายชาญณรงค์ทวีสุข ประธานญาติธรรมลำลูกกา พร้อมด้วยคณะญาติธรรม และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะโบสถ์วัดนาบุญ ภายในงานได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการวัด และประชาชนในพื้นที่ที่ออกมาต้อนรับคณะญาติธรรมลำลูกกาอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง สร้างบรรยากาศแห่งความศรัทธาและความสามัคคีอย่างงดงาม นอกจากนี้ยังมีขบวนแห่กองกฐินรอบหมู่บ้านอย่างคึกคัก โดยมีรถแห่ช่วยเพิ่มความสนุกสนานและร่มเย็นให้กับชุมชน ก่อนที่ขบวนจะเข้าสู่พิธีในอุโบสถ ภายในอุโบสถ ประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระสงฆ์ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมงานและครอบครัว หลังเสร็จพิธีสงฆ์ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมถวายสังฆทาน และกองกฐินสามัคคี แด่พระอธิการธันวา ฐิตธัมโม เจ้าอาวาสวัดนาบุญ เพื่อสมทบทุนบูรณะโบสถ์วัดนาบุญต่อไป ทั้งนี้การบูรณะโบสถ์วัดนาบุญยังคงต้องการจตุปัจจัยเพิ่มเติม คณะญาติธรรมลำลูกกา จึงขอเป็นสะพานบุญ เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนในการบูรณะวัด เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและยั่งยืน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ นายชาญณรงค์ทวีสุข ประธานญาติธรรมลำลูกกา โทร 087-034-2942 หรือพระอธิการธันวา ฐิตธัมโม เจ้าอาวาสวัดนาบุญ
การท่านอาจารย์ธันวานะครับ วันนี้กับผมนายชาญณรงค์นะครับ ได้นำคณะญาติธรรมลำลูกกา มาร่วมทอดกฐินสามัคคี ซึ่งเราก็ทำมาเป็นครั้งที่5นะครับ แต่ว่า มันก็ยัง ขาดที่จะบูรณะโบสถ์อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังพี่น้อง ญาติธรรมลำลูกกานะครับ และตะกี้ที่ผมพาไปดูตรงคลอง นะครับก็เรียกว่าลำรางน้ำนะครับ ก็มีแนวคิดร่วมกับท่านอาจารย์ว่าที่เราที่วัดเนี่ยมีแค่200ตารางวา ก็อยากจะ หาเงินนะครับ ซื้อแผ่นปูนปูพื้นให้เป็นที่ใช้สอย นะครับ โครงการต่อไปก็คือที่ดินว่างเปล่า อาจารย์ก็บอกประมาณ4ไร่นะครับ ก็อยากจะ รวบรวมพี่น้อง แต่ไม่แปลว่าเราทำครั้งเดียวจะสำเร็จหรอก เหมือนว่าพวกเราจะมาเริ่มต้น อีกทีนะครับตะกี้ก็คุยกันแล้วกับพี่ กิติพรนะครับ ก็หวังว่าให้ท่านเป็นประธานหลักพฤษภานี้ก็จะมาอีกนะครับ มาทอด ผ้าป่า แต่ว่ามาครั้งนี้มานอนที่วัด คนก็เห็นแล้วเนาะ ว่าเราทำจริงก็อยากให้ช่วยกัน อย่างน้อยคนละเล็กน้อยรวมกันให้เที่ยวหน้าให้ได้สักแสนขึ้นไปเพื่อจะนำถวายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำ พื้นที่ใช้สอยให้กับวัดต่อไปนะครับ ก็ และฝากขอบพระคุณพี่น้องที่เดินทางมาด้วย และพี่น้องที่ร่วมทำบุญมาจากลำลูกกาจากปทุมธานีของเรานะครับ และพี่น้องที่อยู่จังหวัดอื่นนะครับ ที่รู้จักผม ขอบพระคุณนะครับ คุณตั๊ก เจรินรองโฆษกรัฐบาลนะครับ ท่านก็ สนับสนุนค่าเดินทางนะครับ เป็นค่าขนมค่าน้ำตอนกลางคืนกลับมานะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ท่าน ดร.กีรศักดิ์ส่องแสงนะครับ นายกเทศมนตรี เมืองลำสามแก้วนะครับ ท่านก็สนับสนุนมานะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ ก็ ผมก็จะไปกราบเรียนเชิญท่านให้ร่วมทำบุญทำอะไรมาด้วยนะครับ ก็หวังว่าน่า จะมีเงินเข้าวัดบ้างนะครับ ในนามญาติธรรมลำลูกกาได้ยินเสียงขนาดนี้หรือได้เห็นแพร่ภาพไปแล้วในเดือนพฤษภานะครับ แต่กำหนดน่าจะเป็นต้นเดือน แต่วันที่ไม่ชัดเจนเราจะมาทอด ผ้าป่าให้ท่านอีกทีนะครับ เป็นจุดเริ่มต้น ที่สร้างความดีกันต่อไป ก็หวังว่าพี่น้องที่ได้ยินและพี่น้องที่อยู่ตรงนี้นะครับจะร่วมแรงร่วมใจอีกครั้งนะครับ ก็กราบขอบพระคุณ เพียงแค่นี้ก่อนครับ